สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบมาพอกับดอลลาร์วันนี้วันที่ 18 มีนาคม พศ 2566 พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่วัดปู่72พี่น้องนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของปู่นะครับ มากับเจ๊แดงเดือนสกาวพี่น้องนะครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ้งไปชมไปฟังน้ำกันเลยนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางของปู่72ในงวดนี้เป็นตัวไหนนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม กราบนมัสการครับปู่
เนี่ยเจริญพรเจริญพร
ครับผม
นมัสการค่ะ
อ๋อครับผม
พักซิบเขาอยู่ด้วยปู
มันมาหลักหน่วยเด้ ผ่านเด้ตามันเข้าจะเลยเก็บ
อ๋อค่ะ
นี่รุดตา 2 กับ
ค่ะ
3มาอยู่
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ เด็ก
อ้าว
ปุ้มไปเอาเขาเจ้าตัดต้นไม้เขาเจ้าคุ้มเอาบอกว่ามันขัดกันไหม
อ๋อค่ะ
เพราะว่าสิไปเฮ็ดเขาเจ้ามันเอาลวดหน้าผู้ไปมันก็คีนบ่ได้
ค่ะ
ถ้าขัดบ่ได้
ค่ะ
เออ เป็นไงก็นั่นแหละแม่น
เอาไปยัง
ทะเบียนเด็กตัดห้อง
มันหามันเข่าเนาะ
แม่น
พอเบิ่งแนวทางเดินไหมเนาะ ตัวเลข
ประทัดมา20,000 นัดมาจุดมือบวงสรวง
โอ้
ที่31เราจะเบิ่ง
31เท่าเลยบ่อยู่มากมาท่านนี่
อ้อสูตรอันนี้ละ2 กับ 3
ครับ
มานี่มันเข่า3นี่มันมาหลักนั่น2 ตัวมาตัวนี่2 กับ 3เอาสูตรนี้ไปใช้อีกสูตรหนึ่ง จะจ่อยแล้วนะสูตรละสะ เรียกออกตัวเองนะ
ครับ
เบิ้งได้สูตรนี้
บนหรือล่างครับผม
บน
873 73
873
8 7 3เฮ็ดสูตรใหม่ๆเลย
แล้วก็ 73
3เนี่ยตัวนี้ ใส่วิธีใช้สูตรนี่กล่าวว่าเป็นใจ ตัวบวกกันได้เท่าไหร่ครับเขาเอามาตรงนี้
ให้เห็นเห็นเลยบ่ปู่
แมน 8
คำนวณให้เห็นเลย
5 แมนนี่แหละ
คำนวณก็เบิ่งบ่เป็นดอก
5
ครับ
บวก
4แมนนี่ก็บวกกันตัวนี้บวกกันตัวนี้บวกกัน
ค่ะ
แค่นี้คือสูตรมันนะสูตรตำรา
สูตรบวก
แมนเรียกมามันบอลหลุดดิเขาก็โตถ้าสูตรจริงๆมาใส่เลย4 5อันทั้งเดือเรียกใช่ไหม4 7นี่เขาเอาตัวนี้6 กับ 7แมน
6 กับ 7 เอาเขาแล้ว
6 กับ7
6 กับ 7มาลางเห็นปะ
ครับ
มาหันมากับ2 กับ 3 มากับ 3 4 กับ
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
5แต่ ช่วงวัดมันจะมาหลัก10ลาง มาหันมันหลุดมาหลักหน่วยนี่2 กับ
ค่ะ
3ยังอยู่
ค่ะ
ครับ
เขาก็เอาสูตรนี้เดี๋ยวมาใส่อีกสูตรนึงไป มีได้6 กับ 7แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
นะสูตร สูตรนี้ก็6กับ7 6กับ7สูตรนี้ก็ดีเลยเอาสูตรนี้ไปใส่สูตรนั้นเลยมันก็สิได้
ลองผสมกันเบิ่งปูเฮ็ดเอา
แม่น นะ
บ่คือกันบ่
บ่คนสูตรเด้
คนละสูตรแต่ว่ามาตรงกัน
บ่เอาเฮาสิเรียกเอาสูตรนี้ไปจับใส่สูตรนั้นนะสูตรนี้ก็บ่หลุดเด้
บ่ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
873
8 7 3 7 3
อ๋อปูเจอทั้งหลังบัดนี้
เขาก็เอาตัวนี้นี่สองตัวนี่
ค่ะ
อันนี้มันลดมาน่ะ0กับ 1นี่ลด
ค่ะ ค่ะ
9 6กับ7บ่ลดข้างหลังสลับกันมา เขาเอาสูตรนั้นไปใส่สูตรนั้น
4 5 6 7 8 9 0
มัน แม่นมันจะบ่หลายตัว ตัวนี้เด้อนี่ธรรมดาถ้าเขาเอานั่นไปอันนี้บวก4นี่
ก็บวก4
4เป็น7
7
นี่ก็6
6 7
8 9 0 1 2 4กับ5
โอ้ยเขาเต็มเลยหวนห้องเดือดสเกา
เอา 4กับ 5ไปใส่ส่วนนั้น
เข้าเลขเดือนสกาวมาก
เขา เมียน
นี่มาหันนี่มาหันมา7
<laughs> ครับ
มา7นี่เข้าไปใส่สูตรนั้นมันจะได้
6 4 6 5 7 4 7 5เนาะ
ครับ
แล้วก็เลข้
เอ ย
นี่สูตรนี้สองตัวนี่เอาสองตัวนี่
ครับผม มาใส่กันเนาะครับผม
อันนี้แม่นเขาตัวนี้เลย
อ๋อนะครับ
มันเด่น มา2ออก5 2มา7ออก7 3 เขาเอา5
ครับ
เอาหาอย่างเนาะปูเนาะ
เอาตัวแม่นเอาตัวเดียว แม่นเอาตัวเดียวแหละ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้สองตัวก็จะเบิ้ลรถได้ไงมา3เนี่ย
ค่ะ
เท้าสูตรนั้นมาใส่สูตรนี้มันก็สิได้
7ตัวเดียว
แม่นนี่มันจะมา แล้วก็ มาหันเข้าทางเดินเก่าอันบ้า7กับ8มันลดแล้วมาหันก็เลยเอาอีกจักงวด
ค่ะ
เอามาใส่3 5 3 6 2 5 3 6มันเป็นมา7จะจอดนี่ถ้ามากันมารอนี่ถ้ามันเดินไม่กันเอาสองตัวนี่มาใส่นี่ก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
7อันนี้ก็มา1กับ2กับ5 1 2 5ถ้าเขาสิบ่หลายเขาเอาอย่างละตัวอันนี้เอา
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เราสิเอาหาตัวเดียว
เอาหา ค่ะ
แล้วก็ส่วนนี้เขาก็ เอาสองตัวนี้อย่างนี้6กับ 7ตัวนี้มาหันมันมา7มาตัวนี้
ค่ะ
นี่ก็นี่เอา ตัดมันไปแล้วนี่ เอา1มาตรงมันนี่เอา1กับ5
เดี๋ยวปู่จับให้นะครับคุณผู้ชมเนาะ
แม่น
ครับ
ก็เลยสกาวเบิ้งเห็นแล้วมีตัวมักอยู่ แต่ว่าปูบ่จับ
<laughs>
เดินจะกาวไปจับเอา
จับเอาบอยจับเอาแล้วนี่คิดเอาแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่คิดน้ำปูแล้ว
<laughs> วิ่งเลยวิ่งบนล่างนี่สองตัวนี่ถ้านี่นะคือวิ่งล่างนะล่าง
ครับ
เด่นนี่ก็มัน มา2กับ3มานี่6กับ7นี่2ตัวนี่เนี่ยคือล่างยังไม่หลุด
ครับ ครับผม
ตัวมาหลัก10แต่มันมาหลุดหลัก หน่วย เห็น6กับ7ล่าง ตากันบนไว้ เดี๋ยวติดห้องต่อไปใส่6 5 6 5 7 5แล้วก็ มันน่าจะ2ตัววันนี้4กับว่างามแบบนะ ตัวนี้รถ เข้ามาเก่า มาเจ็ดมาถึงทางใหม่มาเจ็ดแต่มาใหม่มันจะ1กับ2 1กับ2เอา2ตัวให้เดี๋ยวไล่ๆแมนแค่นี้แหละที่เราเลย6กับ7
สองคู่หนึ่งบ่ครับผม สองคู่เด็ดๆเลยตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
แค่นี้แหละ
อ๋อครับผม
ให้สองคู่กัน
บ่ละเอาแล้วเลยละบัด
เอาแล้วเลย
เรียวเลย
เอาเท่านั้นปู
แม่นมันจังบ่หลาย
มันจะมาลายตัว
เอา
พอมันทำมันล้วนมันก็นั่นล้วนนะพอมันทางเดิน
คือจับเท่านี้ปู
ยังไม่ได้มั่นใจแต่ว่าเอาไปเป็นแนวทางบ่
มันแล้ว มันเดียวเอาทางเดินแถบมันเลยมันใส่นี่
มันแล้ว อ๋อ
เอาอีกตัวหนึงเด้จาก6กับ7น่ะ
เอา
มันหามาแห้งบ่ปู
นี่ดิ
บอปูเลยเหรอตะบักหา
นี่เราเสียว่าฟังนี่เฮาสูตรนี่มา
เอาแตะบักหา
ครับ
สูตรที่เฮ็ดมาหานะนี่เอาทางเดินมันในวัด
นี่ จริงๆมันจะมี4กับ5
แม่นนี่วัด
แมน
ครับผม
ใจเลยเดียวตัวเดียวนี่เห็นปะ
วัดใจไปเลยเอาตัวเดียว
มาสองเห็นปะเนี่ย
อ๋อเอาซี่ออก
ครับเอา 4
บอกมันทางเดินมันมาสองออกหาสอง
ค่ะ
ครับ
มาเจ็ดออก73กับอันนี้73เนี่ย
ครับผม
อ๋อเอาตัวท้าย
อันนี้หาทางเดินตัวท้ายมันเนี่ย
เอาตัวทางเดินเออมาหา
แมน แมน
อ๋อทางเดินห้า
จับตัวมันเลยนะ
อ๋อ
มันก็ต้องเดินเขาเนี่ยเห็นปะมันก็เดินไม่สามสองวัน
ก็เลยจับไปใส่6กับ7ตัวเด่นเลย
ค่ะ
แมน ส่วนนี้มันลดเพิ่งหมดได้มาหนานี่เห็นปะลด
เด่น เด่นไปที่ 75 ข้างล่างมันมาปูนี่
ใช่
นี่
มันไปได้บนล่าง
อ๋อไปได้บนล่าง
บนล่าง
สูตรตะวัน ล่างพันลดนี่มาหันไปบนล่างตาส่วนมากมันเป็นล่างนี่6กับ7เลข7ล่างนี่วิ่งเด่นล่างนี่6กับ7
ค่ะ ค่ะ
เขียนใส่บนไว้นำเลยเดี๋ยวของเพิ่นน่ะ
นี่ สองคู่นี่
เดี๋ยว
ไปกันเอา
อ๋อสองคู่เลยนะครับผม
บน
<laughs> แล้วไปเลย
แล้วก็นี่ 6กับ 7นี่เดินยาวที่เกียร์แดงนี่6กับ7นี่ถ้ามีตัวใส่นั่นใส่เลยนี่
ใส่แล้วมีตัว
บ่ค่ะ
นี่
ใส่อยู่หนูมีตัวใส่อยู่
แล้วก็เรียกเห็นป่ะนี่2กับ3นะ มันบ่หลุดเนี่ยตามันส่วนมากมันเป็นหลักสิบ
โอ
มัน
ส่วน้มากออกบนหรือออกล่างล่ะปู
<laughs>
ไปลาง
ไปล่างทั้งบน
ไปล่างลายครับ
ไป
ไปล่างหลาย
หลักสิบลางนี่ตาหลุดงวดมาหันน่ะ
อ๋อ
มันมาหลักหน่วยหลุดย้อน
หาสองมันกับเดินบนเนี่ยแหละนั่นน่ะ
2กับ3 ไหมบ่อันส่วนนี้ไหม
ตัวนั้นเดินบนด้วยน่ะ
ส่วนมากมันสิเป็นลางหลักสิบลางเฮาเนี่ย มันเพิ่งหลุดมาหลักหน่วยนี่ มัน2กับ3นะ
เอาท่านผู้ชม
เลข 2ตัวมันนี่ก็6กับ7
แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมรับหวยรัฐบาลนะคะ
ตามนี้เนาะครับปู่
งวดวันที่1 เมษายน 2566
คือเนี่ยคือเหรียญ2ตัวเลย
ครับผม
ปู่ 72 เด่น 6กับ7ล่างบน
เอาไป ถ้าไม่ได้มีตัวใส่กับไปใส่รอด6กับ7 เอาแค่นี้จะไปหลายตัว
65 75 เนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสาวๆ
ครับผม
ไปร้านมันก็เปียงของเราแหละ
จะขอตัวลาไปก่อน
ครับ
มันจะถือมันถือรอด
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าให้ที่ทั้งบ้านโชค
ครับ แคปหน้าจอเลยนะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของปู่72งวดวันที่1เมษายนพศ2566เนาะพี่น้องเนาะนะครับปู่บอกกับเจ๊แดงนะครับบ่ต้องเอาไปหลายคู่นะครับ
มันก็มีอยู่ปัญหาแล้วนะ
2 คู่2 ชุดเท่านั้นนะครับ
มันบ่ใครไหน
65กับ75นะครับผมขัดมันสิถือมันก็จะถือเลยล่ะนะครับปู่บอกจังสันเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้อง
ปัญหาเขาตัดไปอัน 75 นะเมื่อในข้างล่าง
มักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า
75
ชาแนลนะครับผม
ทำเมื่อเนาะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี
78ว่าตัวเพิ่นออกน้ำกลมงวดก็มันก็ได้
รวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
52 งวดว่าหันมันออก 73
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
เจ๊ให้ 75 จำได้ว่า 75หรือว่า ฝันเห็น